ย่ำค่ำ channel ฟังแล้วหลอน
กำนันเดือดล่าสมิงดุ ประพันธ์โดยร้อยหนาม ก่อนฟ้าสางคืนวันนั้น เสียงปืนพลันดังขึ้นหนึ่งนัด จากนั้นจึงเป็นเสียงแผดร้องคำรามของเสือ ที่ดังไล่เลี่ยกัน ซึ่งทิศทางของเสียงนั้น มาจากชายป่าท้ายหมู่บ้าน ชาวบ้านในหมู่บ้านทุ่งกระจง ต่างพากันสะดุ้งสะท้าน ผวาตื่นขึ้นจากภวังค์หลับไหล อย่างเป็นสุขเมื่อใกล้ฟ้าสาง เนื่องจากถูกปลุกขึ้นมาจากเสียงปืน และเสียงของพยัคฆ์เจ้าป่า ที่ดังขึ้นมาอย่างกึกก้องสถานราตรี จนหลายหลังคาเรือนไม่อาจที่จะข่มตานอนหลับกันต่อไปได้อีก พากันลุกขึ้นมาจุดใต้จุดตะเกียง จนบ้านหลายหลังสว่างวับแวมจากเสียงไฟวูบวาบ ชายหลายคนที่ปลูกสร้างบ้านเรือนอยู่ในระแวกเดียวกัน ต่างพากันลงมาจากเรือน จับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างจดจ่อระทึก เพราะล่วงรู้กันเป็นอย่างดี ถึงสาเหตุของเสียงปืนที่แผดดังขึ้นในครั้งนี้ นี่เอ็งคิดว่าพ่อกำนันจะเอาไอ้เสือสมิงตัวนั้นลงได้ไหมวะทิดเข้ม ชายในวัยสี่สิบเศษคนหนึ่งกล่าวถามออกมาอย่างหนักใจ แต่ทิดเข้มในวัยสามสิบเศษกล่าวออกมาอย่างมั่นใจว่า มันก็ต้องได้สิทิดชอบ เสียงปืนดังขึ้นเมื่อครู่ แล้วต่อมาก็เป็นเสียงคำรามของเสือนั่นไง ข้าคิดว่าพ่อกำนันคงจะจัดการไอ้เสือสมิงตัวนั้นได้ ด้วยกระสุนเพียงนัดเดียวนั่นแหละวะ สะใจกูจริงโว้ย ชาวบ้านหลายคนที่กรูกันเข้ามารวมกลุ่ม ยืนรายล้อมกันอยู่อย่างจดจ่อ และรอฟังข่าวดีจากชุดล่าเสือสมิง ที่พากันออกไปนั่งเฝ้าซากกัน ที่ชายป่าท้ายหมู่บ้าน กันตั้งแต่เมื่อตอนเย็นของเมื่อวาน ต่างก็กล่าวสนับสนุนคล้อยตามกัน จนเสียงดังระงมไปทั่วบริเวณ แต่ข้าก็คิดว่าไอ้เสือสมิงร้ายตัวนี้ มันก็คงไม่รอดฝีมือพ่อกำนันไปได้หรอกวะ พวกเอ็งอย่าลืมนะว่าพ่อกำนันนะ อดีตเคยเป็นพรานป่าฝีมือฉมัง จัดเจนเชียวนะโว้ย เคยปราบเคยล้มเสือมานักต่อนักแล้ว ครั้งนี้ข้าเชื่อว่ายังไงก็ไม่มีทางพลาดเด็ดขาด ตาทุมชายวัยใกล้หกสิบปีอยู่รอมร่อที่นั่งอยู่แคร่ไม้ไผ่ ไม่ห่างจากกลุ่มของชาวบ้านมากนัก ส่งเสียงกล่าวออกมาอย่างมั่นใจ ทิดชอบที่ได้ฟังดังนั้น จึงกล่าวออกมาอย่างกระตือรือร้นว่า แล้วพวกเราจะทำยังไงกันดี พากันไปที่ป่าท้ายหมู่บ้าน ไปช่วยพ่อกำนันนำซากไอ้เสือสมิงตัวนั้นกลับมากันเลยดีไหมวะ แต่ตาทุ้มกลับส่ายหน้าออกมายังไม่เห็นด้วย อีกทั้งยังกล่าวย้ำออกมาตามคำสั่งที่กำนันกำชับเอาไว้ ก่อนที่จะออกเดินทางไปเฝ้าซากกันเมื่อตอนเย็นของเมื่อวาน เอ็งอย่าได้เสนอหน้าขึ้นไปนักทิดชอบ พ่อกำนันสั่งเอาไว้แล้วว่า ในคืนนี้ห้ามใครออกจากเรือน มาเพ่นพ่านเป็นอันขาด จนกว่าตีนฟ้าจะเปิด หรือไม่ก็จนกว่าพ่อกำนันจะกลับเข้าหมู่บ้าน คืนพากันยกขโยงทะเลอทะล่าแห่กันเข้าป่า ประเดี๋ยวก็โดนพ่อกำนันเอ็ดเอาแน่ๆ รอฟังข่าวกันอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละวะ ชาวบ้านทุกคนที่ยืนรายล้อมอยู่รอบบริเวณ ต่างก็เห็นด้วยกับความคิดของตาทุ้ม จึงจับกลุ่มสนทนาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างลิงโลดออกรสชาติ เนื่องจากเหตุการณ์ร้ายที่เกี่ยวกับเสือสมิงที่ออกมาฆ่าคนตายไปแล้วถึงสองราย ภายในเวลา สองถึงสาม วันที่ผ่านมา สร้างความหวาดหวั่นระย่นย่อต่อทุกคน จนไม่กล้าที่จะออกไปเข้าไร่เข้านา เก็บหาของป่า เพราะความหวาดระแวง จนต้องถึงมือของกำนันยศ อดีตพรานป่าฝีมือฉมัง ต้องเป็นฝ่ายเปิดฉากไล่ล่ามันบ้างนั่นเอง บนห้างที่เพิ่งจะขัดกันอย่างฉุกระหุกเมื่อตอนเย็นที่ชายป่าท้ายหมู่บ้าน บัดนี้บนห้างสูงราว หกถึงเจ็ด เมตร ที่ขัดเอาไว้บนคาคบต้นมะเดื่อ นั่งเอาไว้ด้วยชายสองคน คือกำนันยศในวัยใกล้ห้าสิบ เป็นชายสูงร่างใหญ่กำยำ ผิวคล้ำ ใบหน้าดุดัน ที่ริมฝีปากไว้หนวดหนา อย่างทรงอำนาจ อีกทั้งประกายตาก็ดุดันน่ายำเกรง ส่วนอีกคนที่นั่งอยู่ทางด้านข้าง เป็นชายร่างผอมสูง ผิวสีทองแดง คือทิดเด่นในวัยสี่สิบต้นๆ ที่ในอดีตนั้นเคยบวชเรียน อยู่ภายใต้ร่มเงาของพระศาสนามาร่วมยี่สิบกว่าปี จนกระทั่งลาสิกขาบทออกมาได้ราว หกถึงเจ็ด ปี ใช้ชีวิตอยู่กับเรือกสวนไร่นา ตามวิถีชาวบ้านป่าทั่วไป แต่เมื่อราวสองสามวันที่ผ่านมา ปรากฏว่าควายรุ่นรุ่นในคอกของแกถูกเสือโคร่งที่มีลำตัวขนาดใหญ่บุกเข้ามาคาบไปเมื่อตอนใกล้รุ่งสาง และแกก็รู้ว่ามันเป็นเสือโคร่ง นั่นเป็นเพราะว่าทิดเด่นนั้นสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก ได้ยินเสียงร้องที่แตกตื่นตกใจ และเจ็บปวดส่งเสียงร้องออกมา เมื่อแกเปิดหน้าต่างมาชะโงกมองไปที่คอกควาย จึงเห็นว่าเสือโคร่งลายพาดกรตัวนั้น มันลากควายตัวรุ่นๆของแก ห่างออกไปจากคอกแล้วสามถึงสี่วา แกจึงรีบถลันเข้าไปคว้าปืนลูกซองยาวหักลำกล้องยัดกระสุนเข้าไปในรังเพลิง อย่างร้อนรนแต่เมื่อวิ่งพลุนพลันไปที่บานหน้าต่างอีกครั้งจึงพบเห็นว่าไอ้เสือโคร่งมหากาฬนั้น มันลากควายของแกออกห่างไปแล้วราวสิบกว่าวา ลำตัวลายเหลืองคาดดำของมันนั้นมีขนาดที่ใหญ่โตเลยทีเดียว ราวแปดศอกเห็นจะได้แกรีบประทับปืนเล็งไปที่ร่างของมัน แล้วจึงลั่นกระสุนออกไปอย่างทันควัน กระสุนนัดนั้นพุ่งเข้าไปกระแทกร่างของมันอย่างถนัดถนีเห็นไอ้ลายพาดกลอนจอมขโมยมันผงกกระเด็นถดถอยออกไปราวาเศษจากนั้นมันจึงดีดลำตัวใหญ่ผุดลุกขึ้นมาอีกครั้งอย่างดุร้ายสยแยกเขี้ยวส่งเสียงคำรามคมคูอยู่ในลำคอและทิดเด่นมองเห็นลำตัวได้ถนัดชัดเจนยิ่งขึ้น เมื่อนางใจเมียของแกที่คว้ากระบอกไฟฉายปรีเข้ามาประชิดอยู่ทางด้านข้างพร้อมทั้งส่องลำไฟเจิดจ้าจับไปที่ลำตัวของไอ้ลายแปดศอก ทั้งทิดเด่นและนางใจพลันตาเบิกค้าง เมื่อเห็นลำตัวที่ขนาดใหญ่โตของไอ้ลายแปดศอกได้อย่างชัดเจนอีกทั้งกระสุนของทิดเด่น ที่ยิงถูกมันอย่างแม่นยำเมื่อครู่ยังไม่สามารถทำอันตรายทะลุทะลวงผิวหนังของมันไปได้แม้แต่น้อย ทั่วลำตัวเหลืองคาดดำของมันนั้นไม่มีรอยคราบเลือดแม้แต่หยดเดียวเฮ้ยเสือสมิงไอ้ไอ้เสือตัวนี้มันต้องเป็นเสือสมิงแน่ๆเลยปล่อยปล่อยมันไปก่อนเถอะกระสุนเราทำอะไรมันไม่ได้หรอกวะหากมันเปลี่ยนใจบุกเข้ามาเล่นงานพวกเราสองคนข้าคิดว่าเราสู้มันไม่ได้แน่ทิดเด่นมารีบตัดสินใจกล่าวออกมาอย่างลนลานเพราะความหวาดกลัวต่อมัจจุราชเจ้าป่าที่แม้แต่กระสุนยังทำอะไรมันไม่ได้เมื่อทิดเด่นถอดใจอย่างระย่อยนรีบพานางใจเมียรักของตนแอบหลบอยู่ที่มุมผนังเรือนเสือโคร่งแปดศอกมันแผ่ร้องคำรามออกมาอย่างดุดันอีกครั้ง จากนั้นมันจึงลากซากของควายรุ่นรุ่นที่มันเข้าไปกัดขย่ำถึงในคอก พาหายเข้าไปในป่าลึก ท้ายหมู่บ้านอย่างง่ายดายโดยไม่มีใครกล้าขัดขวางมันอีกเลย ผ่านไปครู่ใหญ่ชาวบ้านทั้งหมดจึงกรูกันมาที่บ้านของทิดเด่นเมื่อสอบถามบอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนกระจ่างทุกคนจึงลงความเห็นกันว่ามันต้องเป็นเสือสมิงจริงอย่างที่ทิดเด่นกล่าวออกมานั่นเองเมื่อตีนฟ้าเปิดชาวบ้านที่เป็นชายฉกรรจ์หลายคน จึงรวมตัวกันห้าหกคน พากันออกติดตามร่องรอยของไอ้เสือสมิงแปดศอกไปทางท้ายหมู่บ้านจึงไปพบเห็นซากควายที่ถูกทิ้งเอาไว้ชายป่าด้วยสภาพที่ถูกกัดขย่ำกินซากจนแหว่งวิ่นกระจัดกระจายส่วนเสือสมิงร้ายลายพาดกลอนนั้นมันได้เตลิดหนีหายไปแล้วอย่างไร้ร่องรอย หลังจากนั้นยังไม่ทันที่ชาวบ้านจะได้เร่งจัดการกับมัน ไอ้เสือสมิงแปดศอก มันก็ก่อเรื่องขึ้นอีกคำรบในเวลาเย็นย่ำของวันเดียวกันนั่นเอง มันแอบรอบมาทางท้ายหมู่บ้าน ในเวลาเย็นย่ำโพลเพลในครั้งนี้เหยื่อของมันเป็นเด็กหนุ่มรุ่น อายุราว สิบเจ็ดสิบแปด ปี ที่กำลังเดินถือปืน กลับออกมาจากป่า หลังจากที่ไปยิงนกยิงกระรอก กันตั้งแต่เช้า เสือสมิงลายพาดกลอน มันลอบติดตามเด็กหนุ่มทั้งสองคน มาอย่างเงียบงัน เพื่อคอยหาโอกาสที่จะตะครุบเหยื่อ และมันก็จู่โจมเหยื่อของมันจากทางด้านหลัง เมื่อสบโอกาส ในขณะที่คนทั้งสองกำลังเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้า และเผลอเลอ จึงถูกเสือสมิงลายพาดกลอน กระโจนพุ่งตะครุบทางด้านหลัง เข้าถนัดถนีจนล้มคว่ำขมำลงไปกับพื้น เด็กหนุ่มคนที่เดินอยู่ทางด้านหน้า เมื่อได้ยินเสียงดังขึ้นผิดปกติจากทางด้านหลัง จึงเรียบเหลียวหน้ากลับไปมอง มันถึงกับแตกตื่นตระหนกจนแทบสิ้นสติ เมื่อเห็นเสือโคร่งขนาดใหญ่ใช้สองตีน เหยียบไปบนแผ่นหลังของเพื่อนที่เข้าป่ามาด้วยกัน จากนั้นมันจึงอ้าปากกว้างส่งเสียงร้องคำรามออกมาอย่างดังลั่น ข่มขู่จนขวัญกระเจิดกระเจิง แม้กระทั่งปืนที่ถืออยู่ในมือนั้น ยังลืมเลือนที่จะยกขึ้นมายิงตอบโต้ออกไป ยิ่งเมื่อเห็นไอ้เสือสมิงลายพาดกลอนอ้าปาก กัดฝังคมเขี้ยวลงไปที่ต้นคอทางด้านหลังของเหยื่ออย่างถนัดถนีรุนแรง พร้อมกับส่งเสียงแผดร้องออกมาอย่างเจ็บปวด มันถึงกลับตกใจสุดชีวิต หันหลังวิ่งหนีเอาตัวรอด กลับเข้าสู่หมู่บ้าน อย่างรวดเร็ว แม้กระทั่งปืนลูกซองที่ถือเอาไว้ในมือ ยังไม่รู้เสียด้วยซ้ำว่าหลุดมือกระเด็นหายไปตอนไหน เพราะลนลานที่จะเอาชีวิตรอดเพียงอย่างเดียว ผ่านไปได้อีกเพียงวันเดียว และเหยื่อรายต่อมาที่เคราะห์ร้ายก็เป็นนางใจ เมียของทิดเด่นนั่นเอง ที่ต้องสังเวยชีวิตตกเป็นเหยื่อของสมิง ในเวลากลางวันแสกๆ ในวันนั้น นางใจที่กำลังเดินนำอาหาร ไปส่งให้ทิดเด่นที่กำลังทำงานอยู่ในไร่ ในขณะที่เดินผ่านป่ารกชัด ละแวกท้ายหมู่บ้านบริเวณชายป่าใหญ่ ก็ถูกเสือโคร่งลายพลาดกรจู่โจม กัดขย่ำกินเป็นอาหาร ร่างถูกกัดแทะจนแหลกเละแหว่งวิ่น น่าสมเพชเวทนา ทิดเด่นนั้น กว่าจะรู้ตัวว่าเมียของตน ที่ผิดเวลาไม่นำข้าวมาส่งตามปกติ ก็เมื่อบ่ายคล้อย ท้องเริ่มหิวจึงตัดสินใจเดินทางกลับบ้าน แต่ก็ต้องมาพบกับศพของเมียรัก ที่นอนตายอย่างน่าอเนจอนาถเพราะตกเป็นเหยื่อของเสือสมิงร้ายอย่างโหดเหี้ยม และนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทิดเด่น ร่วมติดสอยห้อยตามกำนันยศ มานั่งเฝ้าซากของนางใจ ที่ใช้เป็นเหยื่อล่อ เพื่อต้องการที่จะสังหารมัน ด้วยตนเองเพราะความคลั่งแค้นนั่นเอง ซากศพที่อนาถเวทนาของนางใจนั้นนอนทอดร่างที่น่าสมเพชอเนจอนาถอยู่ห่างจากต้นมะเดื่อไปราวสิบวา กำนันยศกับทิดเด่นที่นั่งเฝ้าซากเพื่อรอคอยเสือโคร่งลายพาดกลอนกันมาตั้งแต่ตอนเย็นของเมื่อวาน และเพิ่งจะเผชิญหน้ากับไอ้เสือสมิง เอาเมื่อตอนใกล้ฟ้าสางนี่เอง เมื่อเห็นเสือโคร่งที่มีขนาดใหญ่ราวแปดศอก ทิดเด่นมันจดจำได้เป็นอย่างดี ว่าเป็นตัวเดียวกันกับที่มันมาลากควายในคอก ไปกินเมื่อคืนก่อนนั่นเอง จึงพยักพเยิดกับกำนันยศว่ามันคือตัวเดียวกันไม่ผิดพลาดแน่นอน กำนันยศจึงประทับปืนเล็งไปที่ลำตัวของมันอย่างหนักแน่นเยือกเย็น และรอคอยตำแหน่งที่เหมาะสมเพื่อลั่นไกสังหารเพียงนัดเดียวให้สิ้นเรื่องสิ้นราวในขณะที่เสือโคร่งแปดศอกมันกำลังกัดกินซากของนางใจอยู่นั้นมีจังหวะหนึ่งที่มันขยับเบี่ยงลำตัวเปิดเผยตำแหน่งรักแร้แดงซึ่งเป็นจุดตายกำนันยศที่รอคอยโอกาสอย่างใจเย็นจึงลั่นไกออกไปทันทีจึงเป็นเสียงเดียวกันกับที่ชาวบ้านได้ยินเสียงและพากันมาจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์นั่นเองเสือโคร่งลายพาดกลอนแปดศอกมันกระเด็นผางออกไปราวกับถูกช้างถีบถลายเกลือกกลิ้งคลุกดินคลุกฝุ่นไปอย่างทุลักทุเลแต่กำนันยศที่ลั่นกระสุนออกไปนั้นพลันกระแทกเสียงออกมาอย่างขัดใจเมื่อกระสุนอาคมที่ตนยิงออกไปอย่างประณีตนั้นกลับพลาดจากจุดตายไปอย่างเฉียดฉิวเนื่องเพราะจังหวะที่เขากำลังลั่นไกออกไปนั้นไอเสือสมิงฆาตกรมันพลันขยับเบี่ยงลำตัวเล็กน้อยกระสุนของกำนันยศจึงพุ่งไปกระแทกต้นขาหน้าของมัน อย่างน่าเจ็บใจ แต่กระสุนอาคมของกำนันยศก็ไม่ได้ไร้ประโยชน์ เพราะสามารถที่จะเรียกเลือดสร้างรอยบาดแผล ให้กับมันได้อย่างสาหัส และเมื่อไอเสือสมิงร้ายที่มันตะเกียกตะกาย ยันร่างผุดลุกขึ้นมาได้ มันจึงกระโจนพุ่งตัวจะหลบหนีไปทันทีอย่างตระหนกแตกตื่นเพราะร่างกายที่ได้รับบาดเจ็บนั่นเอง เสียงปืนดังแผดกึกก้องกัมปนาท และลำตัวแปดศอกของมันก็ต้องมีอันกระเด็นผางออกไปทางด้านข้างอีกครั้ง เมื่อในขณะที่มันกำลังจะกระโจนร่างหลบหนีหายไปทางหลังต้นไทร กระสุนปืนในมือของทิดเด่นนั้นก็แผดดังขึ้นมาอีกครั้งอย่างฉุกละหุกทันควัน พุ่งไปกระแทกกลางลำตัวใหญ่ของมันอย่างถนัดถนี จนมันกระเด็นออกไปทางด้านข้าง ร่วงกระแทกพื้น แต่มันก็ยังยันลำตัวผุดลุกขึ้นมากระโจนหายไปทางด้านหลังต้นไทรได้อย่างรวดเร็วเพราะได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกแผลที่ลำตัว เนื่องจากกระสุนที่ทิดเด่นใช้ มันก็เป็นกระสุนอาคมของกำนันยศ มอบให้เขาเอาไว้จัดการกับมันเช่นกัน ไปเว้ยทิดเด่น รีบตามมันไปเลยมันได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้ว มันคงหนีไปได้ไม่ไกลนักหรอกเว้ย กำนันยศร้องกระตุ้นเตือนสติของทิดเด่นออกมา เมื่อเห็นว่ามันกำลังตกตะลึงค้างหลังจากที่ยิงปืนออกไปแล้ว เมื่อทิดเด่นได้สติจึงรีบตามกำนัน ป่ายปีนลงจากห้างทันที กำนันยศวิ่งไปที่หลังต้นไทรอย่างระมัดระวัง จึงพบเห็นรอยเลือดที่ทะลักออกมาเปรอะเปื้อนหญ้าและพื้นดินจนแดงฉาน แต่ก็ปราศจากร่างของเสือร้ายเสียแล้วคาดว่ามันน่าจะหลบหนี ไปตอนที่แกกับทิดเด่นกำลังปีนป่ายลงมาจากห้างนั่นเอง แต่รอยเลือดของมันก็หยาดหยดไปเป็นทาง บ่งบอกทิศทางการหลบหนีของมันไปได้อย่างชัดเจน กำนันยศกับทิดเด่นจึงติดตามร่องรอยเลือดของมันไปอย่างระมัดระวัง ผ่านไปชั่วครู่หลังจากที่ติดตามร่องรอยของมันไปได้ระยะหนึ่ง กำนันยศจึงหยุดเดิน และหันกลับมากล่าวกับทิดเด่นอย่างหนักใจว่า ข้าคิดว่าไอ้ลายตัวนี้คงจะเป็นเสือสมิงจริง ตามที่เอ็งบอกจริงๆซะแล้วล่ะวะทิดเด่น เอ็งดูร่องรอยตีนของมันสิวะ จากเมื่อครู่รอยตีนที่ลนลานหลบหนี มันเป็นรอยตีนของเสือแต่ในระยะหลังจากรอยตีนของเสือมันกลับแปรเปลี่ยนเป็นรอยตีนของคนและรอยเลือดก็ยังหยดไปเป็นทางซึ่งยืนยันได้ว่ารอยตีนทั้งสองรอยนี้ เป็นตัวเดียวกันแน่นอน ทิดเด่นที่ไม่จัดเจนชำนาญในเรื่องการแกะรอย เหมือนกับกำนันซึ่งเป็นอดีตนายพรานแต่เมื่อกำนันยศแจกแจง ออกมาอย่างละเอียดจึงเห็นจริงตามนั้นกำนันยศเร่งติดตามแกะรอยของมันไปอย่างกระชั้นชิดจนผ่านไปเกือบสองชั่วโมงหลังจากที่ตามรอยของมันเข้าไปในป่ารกทึบ จึงพบเห็นร่างของชายคนหนึ่ง ที่นอนคว่ำหน้าเหยียดยาวสิ้นลมหายใจ อยู่ที่โคนต้นมะค่า และรอยเลือดที่คนทั้งสองติดตามมานั้น ก็สิ้นสุดหยุดลงที่ร่างของชายผู้นี้เมื่อกำนันยศพลิกร่างของชายผู้นั้นให้หงายร่างขึ้น เขาถึงกับแตกตื่นอีกครั้ง เมื่อพบเห็นใบหน้าของชายที่กลายเป็นศพ ร่างกายที่ยังมีไออุ่นมันคือเสือทิมโจรร้ายเลื่องชื่อที่เมื่อห้าปีก่อนเคยยกพวกเข้ามาปล้นหมู่บ้านทุ่งกระจงยามดึกสงัดนั่นเอง ในคืนนั้นเสือทิมได้พกพาอาวุธเข้าปล้นหมู่บ้านแต่กำนันยศที่ล่วงรู้ตัวก่อนเพราะได้รับข่าวมาก่อนหน้าแล้วจึงจัดกำลังคนเตรียมพร้อมรับมือเอาไว้อย่างพรักพร้อม พวกของเสือทิมที่ประมาทเลินเล่อเพราะทะนงตนว่าเป็นเสือร้ายเลื่องชื่อปล้นฆ่ามาแล้วหลายหมู่บ้านจึงพลาดพลั้งหลงกล ถูกกำนันยศที่เตรียมพร้อมรับมือ ซุ่มโจมตีจนลูกน้องของเสือทิมทั้งหกคน ตายหมดสิ้น แต่เหลือเสือทิมที่มีคาถาอาคมเข้มขลัง มันกลับหลบหนีไปได้ แต่ศพที่นอนตายอยู่ทางเบื้องหน้านี้ ยืนยันได้อย่างแน่ชัด ว่าเป็นเสือทิมอย่างแน่นอน แสดงว่าเสือทิมที่หายหน้าหายตา ไปหลายปี คงจะรอคอยโอกาสที่จะย้อนกลับมาแก้แค้นกำนันยศและชาวบ้านอย่างโกรธแค้นอาฆาต ซึ่งมันน่าจะเป็นวิชาเสือสมิง ที่ได้จำแรงร่างเป็นเสือโคร่ง ลายพาดกลอน ลอบเข้ามาในหมู่บ้าน และเริ่มเข่นฆ่าชาวบ้าน ตายไปทีละคนนั่นเอง เมื่อล่วงรู้สาเหตุได้อย่างแน่ชัด อีกทั้งยังกำจัดเสือสมิงแปดศอกได้แล้ว กำนันยศกับทิดเด่นจึงชักชวนกันกลับเข้าสู่หมู่บ้านทันที หลังจากนั้นจึงเกณฑ์ชาวบ้านให้เข้ามาในป่า เพื่อนำศพของเสือทิม กลับออกไปตอนสายของวันนั้นนั่นเอง
ย่ำค่ำ channel ฟังแล้วหลอน